รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
เฮ้ย
อะไรวะ
นะพี่ยอดเมื่อวานน่ะเขาจับพวกค้ายาบ้าได้อะแถวหมู่บ้านเราด้วยอ่ะ
เอาอีกแล้ว
นี่ไอ้ทศกลับมาก็มีข่าวยาเสพติดขึ้นมาเลยเหรอ
เราเองดีใจหรือเองเสียใจอะไรยอด
ก็เสียใจสิเมื่อก่อนฉันเป็นลูกค้าประจำของมัน บ้าคนละเรื่อง
เองพูดขนาดเนี้ยไม่ต้องมาเป็นกุ๊กแล้วไปเข้าคุกเลยไปยอดไป
แล้วเธอ มันกลับมาได้ยังไงวะ ข่าวยาเสพติดมันเงียบไปตั้งนานแล้ว
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่อง
ใช่ฮะ
ว่าโอ๊ยน้ำอ่ะพี่ยอด จ้ะ
พอมันกลับมาก็มีข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดขึ้นมาเลย
อะไรมันช่างเหมาะเจาะขนาดนี้วะ
ใช่
โหนะ ทำไมน้าพูดอย่างนั้นน่ะ มันโดนจับไปบำบัดมาแล้วอ่ะมันก็น่าจะกลับตัวกลับใจแล้วแหละ
เสือมันจะไปรู้อะไร จะบอกอะไรให้นะ ไอ้ทศนี่แหละเมื่อก่อนเป็นหัวโจกพาเด็กแถวนี้เล่นยาเลย ทำครอบครัวตัวเองเสียใจไม่พอนะเว้ยมันยังทำให้ครอบครัวอื่นเขาเป็นทุกข์เพราะลูกต้องมาติดยา แล้วช่วงที่มันติดคุกนะเว้ย ที่เนี่ยสงบเงียบมาถึงสามปีพอมันกลับมาเป็นไงมีข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดขึ้นมาเลย
อะไรมันช่างเหมาะเจาะขนาดนี้วะ
ซ้ำแล้วคำเดิมเลย
เออ
พี่ เอา กะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่ง
อ๋อกะเพราหมด
เพิ่งหมดเมื่อกี้ครับ
เอาล่ะงั้นเอา ผัดพริกแกงหมูก็ได้
เผ็ดไปไม่ขาย
ครับ
อ่าไข่ดาวหรือไข่เจียวก็ได้พี่
ไข่หมด
ไอ้ยอดแล้วไข่ในตู้เป็นแพ็คนี่เลย
อันนี้ฉันเอาไว้ฟักอยากเลี้ยงลูกมัน
อ๋อเอาไว้ฟักแกไม่ขาย
คือร้านเนี้ยร้านสีขาวปลอดสารพิษ
โหพี่ร้านน่ะสีขาวแต่ใจพี่อ่ะโคตรสีดำเลยอ่ะ ทำไมพี่ไม่ให้โอกาสมันวะ
ฮัลโหล มาถึงก็โดนเลย ผมชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ เล่นไปเลยไหม
เป็นไรยอด
ไปดูอะไรกันอาคม ฮะไม่ต้องเอารถไป
ไอ้ยอด ไอ้ทศมันทำอะไรวะเรารับล่อ
ก็นั่นไง รีบถ่ายเร็ว
กูไม่ปวด
กูไม่ได้มึงขี้หมายถึงรีบถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
อ๋อ
ซูมให้ชัดเลยนะ เออนั่นแหละมันจะได้ชัดๆมันต้องใช้มุมสูงทุย เอาลงมาเลย
ทำไมเล่า
มันก็เห็นนะสิวะๆแอบถ่ายมันต้องไม่ให้มีพิรุธเข้าใจป่ะ
มันได้เห็นชัดๆยังไง
ครับผมครับ ใช่ฮะ ครับ ครับผม ครับ
อะไรมึงคุยอะไรบ้ามันไปแล้ว
ใครไป
มันไปแล้วไอ้ทศไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกอาคมแค่นี้เราก็มีหลักฐานแล้ว
พอไหมล่ะ
พอ
พอไหม
สุดท้าย พระองคุลิมานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์
โอ้ ฆ่าคนตั้งเยอะ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงบวชให้ล่ะครับ
อ้าวเนน คนเราเนี่ยเมื่อเขากลับตัวกลับใจได้ เราก็ควรจะให้โอกาสกัน อภัยทานคือทานอันสูงสุด
ไอ้นนท์นนท์มาแล้วโว้ยนี่นี่นี่หลักฐานเด็ดมาแล้วหลักฐานเด็ดมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ยอดหลักฐานอะไรของพี่โวยวายเนี่ย
สดสดร้อนๆครับแอบถ่ายไอ้ทศครับเพิ่งออกมาจากคุกค้ายาซะแล้ว
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ถูก
จริงสิวะเอ็งดูหลักฐานคาคาหูคาตาเลยเนี่ย
ดูซะ
เป็นไงคาหูคาตาไหม
อึ้งอึ้ง
อันเนี้ยเขาเรียกคาหูอย่างเดียวคาตาไม่มี
นี่หูหรือถ้ำหลวงครับเนี่ย
เออ
ถ่ายอะไรเนี่ยโอ้โห
พี่เวรแท้ๆดันใช้กล้องหน้าสิเซลฟี่ลืมเปลี่ยนกล้องว่ะ เฮ้ยแต่ว่า ฉันเห็นกับตาจริงๆนะเว้ยเห็นว่าไอ้ทศเนี่ยกำลังส่งยาไอ้พวกขี้ยาอยู่อ่ะ
ใช่ จับมันเลยดีกว่าคือปล่อยไว้มันก็ทำอีกกันแหละ
ใจเย็นเอางี้ หลักฐานแค่นี้ผมบอกเลยไม่เพียงพอ
อ้าว
หลวงตาครับเดี๋ยวผมมีธุระเดี๋ยวผมขอตัวลาก่อนนะครับ
เชิญเลยนนท์
นมัสการครับ
เฮ้ยไม่ถามหน่อยเหรอว่าเห็นอะไรบ้างมันอยู่กับใคร
คาหูเลยเมื่อกี้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์เฮ้ยมึงเทพวกกูเลยเหรอเออเฮ้ยเป็นตำรวจอย่าทิ้งประชาชนไอ้นนท์ซักสิซักสิ
พอแล้วพอแล้วนนท์เขามีงานที่ต้องทำอย่าไปยุ่งกับเขา
แต่หลวงตาครับหลวงตาต้องฟังผมนะครับหลวงตาครับ หลวง
ไอ้ยอดหลวงตานะฟังแต่ไอ้นนท์ไม่ฟังพวกเราเลยอะ
หลวงตา
ถ้าเป็นเนนเนี่ยเนนก็เชื่อพี่นนท์นะครับ
ฮะ ไอ้ยอด เองกับข้าสงสัยจะเป็นหมาหัวเน่าแล้วไม่มีใครฟังเลยอะ
เราคอยดูกันแล้วกันหมาหัวเน่าคนนี้ จะปกป้องชุมชนนี้เอง จริงๆ
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
อย่าพูดนะเว้ยเก่งเก่งเลยเก่ง คนเรานี่นะมันชาติชั่วจริงๆหน้าด้านหน้าทนกลับมาอีกเนี่ยมันยังไง
ป้า ไปว่าเขาเดี๋ยวก็โดนยัดยาหรอก
เหรอ แม่จะเอานี่น้ำยาล้างส้วมยัดปากให้อะเซ
ไปซะได้ก็ดี
ป้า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  ไอ้ทศมาซื้ออะไร
มาซื้อยา
ฮะ
ว่าแล้ว
ยา
ยาสีฟัน
สรุปมันมาซื้ออะไรกันแน่
ไม่ซื้อแล้วก็ไม่ขายเว้ย
เออมันต้องอย่างนั้นอย่าไปขายของให้มันเด็ดขาดเข้าใจป่ะทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้อะป้า
ใส่หวยไปอยู่ที่อื่นเลย
มาได้ยังไง
น่าจะย้ายออกไปซะ อยู่ไปก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนกันหมด
คนเร็วๆนี้ไม่ได้
เนน อย่าเพิ่งไปกล่าวหาคนลอยๆสิ แต่ถึงแม้ว่าโยมเขาจะเคยทำผิดมาก่อนก็จริง แต่หลวงตาเชื่อว่าสักวันเขาอาจจะกลับเนื้อกลับตัวก็ได้นะ
แต่ดูจากทรงแล้วนะครับ ไม่น่ากลับตัวได้นะครับ
เราก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใช่ไหม
ครับหลวงตา
หลวงตาไปแล้วเราจะไปไหมฮะเราจะไปไหมเนี่ยเราต้องไปถ้าไม่ไปเราไม่มีข้าวไปไป
ไปก่อนนะอย่าขายให้มันเด็ดขาด
ไปก่อนนะจ๊ะคุณนายแฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตอะไรล่ะ
อ๋ออะไรนะ
อ่า <laughs> มาแล้ วพยอดนักสืบ <laughs> ได้ข่าวว่าถ่ายคลิปไอ้ทศมาแบบเต็มๆเลยพี่เต็มหูเลยทีเดียว
ไอ้เสือ ครั้งนี้ข้าอาจจะพลาดด้วยแต่ครั้งหน้าไม่พลาดแน่
นี่พี่ทำไมพี่ปักใจเชื่อจังวะมันอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วก็ได้ทำไมพี่ไม่คิดอย่างนี้บ้างอะ
คิดสิ ไม่คิดได้ยังไง เงินนำจับตั้งห้าหมื่น อุมามีเงินนำจับต้องห้าหมื่นเรื่องวันนี้ทำไมไม่บอกกูด้วยล่ะกูจะช่วยสืบ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยสืบอีกแรงแล้วกันฉันว่านะคนมันเลวอ่ะมันก็ยังเลววันยันค่ำ
โอ้โหไอ้ทศกลับตัวได้หรือเปล่ากูไม่รู้นะแต่มึงเนี่ยกลับตัวเร็วชนะไอ้เสือแม่
เอางี้เดี๋ยวฉัน เอากล้องเลนส์ซูม อันใหม่ไปติดนะอันนี้รับรองเลยว่าซูมยันสมองเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนตกลงมึงจะช่วยกูหรือว่าจะเยาะเย้ยหรือว่าจะยังไงถากถางเลยไง ฮะ
มันก็ช่วยสิพี่นี่ฉันคนจริงทำจริงช่วยจริงห้าสิบห้าสิบโอเคไหม
เฮ้ย กูด้วยนะโอ้โหทีนี้มึงขอเอี่ยวกันเลยนะไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยไอ้เงินห้าหมื่นอ่ะกูเป็นคนเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของฉันเว้ย
เฮ้ยได้ไงพี่ฉันเช่าอุปกรณ์มานะฉันลงทุนเยอะกว่าฉันก็ต้องได้มากกว่าดิ
อ้าวมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะมึงอยากมีเรื่องกับกูเหรอ
เอาเอาเอามาละโอ้โห
มึงจะกัดกันทำไมเนี่ยยังไม่ได้เงินรางวัลเลยจับให้ได้ก่อน
ใช่เว้ย
โอ้เฮีย งานยุ่งแต่เช้าเลยนะ มีอะไรให้ผมช่วยไหม นะเฮีย ผม ผมเสิร์ฟได้นะล้างจานก็ได้ผมทำได้ทุกอย่างเลย
ที่นี่ไม่มีงานเองทำหรอกนะไปไหนก็ไปเลยไป
เนนครับ นิมนต์ครับเนน
เนนเออ หลวงตาครับ
อะไรเนนเป็นอะไรสำรวมหน่อย
อืมก็ก็ไอ้ทศ เอ้ย โยมทศนะครับจะเอาอะไรมาใส่บาตรเนนก็ไม่รู้ครับ
เนน เนนรู้ไหมสมณะแปลว่าผู้สงบ มีหน้าที่รับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยม ญาติโยมเขาศรัทธาเขาจะใส่อะไรเราก็ต้องรับลูก
แล้วถ้าเขาเอายาบ้ามาใส่บาตรเนน เนนก็ต้องรับไว้เหรอครับ เนนไม่เอาด้วยเหรอครับ
ไอ้ทศเอ้ย ให้มึงหางานให้ตายก็ไม่มีใครรับมึงหรอก
เบาเฮ้ยโอ้ โดนแผลเก่า
ไปรักษาซะได้เป็นบาดทะยัก
จะตายไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ ผมไม่ทำแล้วนะ คนอย่างผมจะทำอะไรได้ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรังเกียจ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนเฮ้ย เป็นเพราะผมอะครับหลวงตาที่ไปชวนไอ้ทศมาเป็นสายล่อซื้อ ตอนนี้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมองมันแย่กว่าเก่าอีกนะครับ
แต่หลวงตาคิดว่าทศเนี่ยเขาตั้งใจอยากจะทำงานนี้จริงๆนะถ้าเขาไม่ชอบงานนี้ไม่อยากรับงานนี้เขาก็ต้องปฏิเสธเงินไปตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ผมกลัวว่ามันจะท้อก่อนนะครับหลวงตา
นั่นนะสิ ก็เพราะคนรอบข้างเนี่ยไปตั้งแง่ใส่เขา ไม่ใช่ตั้งแง่อย่างเดียวนะไปทำไม่ดีใส่เขาด้วย มันก็เลยเหมือนผลักไสไล่ส่งเขากลับไปอยู่ที่เดิม คนเราเนี่ยขาดข้าวขาดน้ำก็ไม่ทำร้ายตัวเราเท่ากับขาดความเข้าใจจากเพื่อนจากคนในชุมชนเดียวกันจากคนในครอบครัวเดียวกัน
ครับหลวงตา และไอ้เรื่องการล่อซื้อเนี่ยจะเอาไงต่อดีครับหลวงตา ถ้าเราไม่รีบจับกลุ่มแก๊งค้ายาเนี่ยผมว่าชุมชนของเราจะแย่นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยผมกลัวว่าไอ้ทศเนี่ยจะอ่อนแอและกลับไปพึ่งยาเสพติดอีก
โอ้ย
ดูไม่ไหวว่ะปวดตาว่ะ
โอ้ยไม่ปวดตาได้ไงพี่ถ่ายมาสั่นอย่างกระชาชักอืม
อืม เฮ้ย
รู้แล้ว
อะไรวะ
ถ้าเราถ่ายเองเนี่ยเราจะเห็นแค่มุมเดียวอาจจะมีบางมุมที่เล็ดลอดออกไปอ่ะเราต้องหาคนมาช่วยดู
ใครวะหมายถึงใครใครจะต้องมาเพิ่มอีกอะ
ถ่ายทอดสดไง
อ๋อ
และฉันได้ยินข่าววงในมานะว่าไอ้ทศเนี่ย มีนัดที่โกดังท้ายหมู่บ้านด้วยคืนนี้
เหรอ แสดงว่าไอ้ทศนัดส่งยาแน่ๆแล้วสายแกบอกว่าว่ามันกี่โมง
มันไม่ได้บอกอ่ะมันบอกดึกๆอ่ะ
โอ้โหดึกอะไรวะดึกสี่ทุ่มถึงตีสี่มันก็ดึกเหมือนกันแหละ
กูรู้
อืม
น่าจะเป็นสี่ทุ่ม
อืม
รู้ได้ไง
เออ
กูดูละครบ่อย ส่วนมากคนร้ายจะบอกเฮ้ยคืนนี้เอาของไปส่งที่ท่าเรือประมาณสี่ทุ่มนะไอ้เป๋ง
ไอ้เป่งด้วย
อืม เป่งด้วย
ไม่เสียแรงที่ดูละครบ่อยเรื่องนี้ฉันก็ดูไอ้เป่งเป็นพระเอก
เอ
เอ
อ
อทุยแล้วเธอะว่ะ
เอ้ยเอาหน้ายังไงเราก็ต้องไปรออยู่ดีอ่ะ
ไม่รู้แล้วเว้ย ยังไงเราจะต้องทำเพื่อชุมชนของเรา
หืม
ไม่ใช่สิ ต้องทำเพื่อเงินรางวัลห้าหมื่นบาทเงินห้าหมื่นบาทต้องเป็นของเรา
ห้าหมื่น เป็นของเรา ใช่โย ใช่โย
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ โยม
เฮ้ย มืดแบบนี้มันจะไลฟ์สดแล้วจะมองเห็นหรือวะ
ไม่ต้องกลัวกูมีไฟฉายนี่
เออใช่
สองไปเลยพี่
โอ้โหสว่างอย่างกับ Full HD เห็นชัดแจ๋วเลยเว้ย
เออดีเลยพี่
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยส่องไฟฉายไปเขาก็เห็นที่ว่าปิดเลย
ไม่ได้เหรอ
เออ
เดี๋ยวเห็นหมด
อ่ะไอเสือเริ่มไลฟ์สดเลยเดี๋ยวไม่ทัน
อะไรพี่ โอเคได้
มา
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับนะฮะเอาฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ จ้าเอ๋ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
โอ้ เอาเต้นด้วยเลยไหมล่ะ
ทำไมมันมืดจังอ่ะ
อืม
ถามไหม
ถามสิ
ทำอะไรกัน
เฮ้ยพี่คอมเมนต์มาแล้ว ถามว่าพวกพี่ทำอะไรลับๆล่อๆจากน้องอ้อย
เอาเหรอ
พวกพี่มาตามจับแก๊งยาเสพติดจากน้องอ้อยจ๋า
น้องอ้อยดูไว้นะวันนี้พวกเราจะต้องจับไอ้พวกแก๊งยาเสพติดให้ได้
ถูกต้องแล้วถ้าใครเห็นอะไรที่ผิดปกตินะพิมพ์มาบอกพวกเราพวกเราจะได้มีหลักฐาน ไปจับพวกมัน
ถูกต้องช่วยกันนะครับ
เฮ้ยมีรถมา
อะไรนะ
เฮ้ยเสือถ่ายแล้ว
รถมารถมา
เอา แล้วมันรถใครอ่ะเอาถามไปสิถามสิอยากรู้เออ
ถามว่าอะไรอ่ะ
รถใครไง
รถใคร
เออ
เอาเฮ้ย มีคอมเมนต์มาของป้านินา อะไรป้านินาถามว่ารถใครเอ้าถ้าอยากรู้ก็มาดูเองสิจ๊ะ
ถ่ายไว้เออ
ไอ้ทศดีว่ะใช่
ทำไมมันไกลจังเลยอะป้ามองไม่เห็นเลยอะ
เอ้า
คอมเมนต์มาอีกแล้ว
คอมเมนต์มาอีกแล้วพี่
น้องอ้อยถามว่า มันไกลไปมองไม่เห็น อยากดูใกล้ๆอ๋ออยากดูใกล้ๆเดี๋ยวจัดให้เลยจ้ามาเดี๋ยวถ่ายให้เอาไปใกล้
ๆจะบ้าพี่ยอด
ทำไม
เข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกตรงนี้อะไรดีแล้ว
เดี๋ยวมันรู้ตัว
นี่ก็เขาขอดูใกล้ๆอ่ะเราก็จัดให้เขาสิวะเดี๋ยวเขาไม่เห็นเขาไม่กดไลค์ให้นะมึง
ตรงนี้
ถ่ายให้เขาใกล้ๆ
ไม่ได้พี่ยอดต้องออกมาตรงนี้ตรงนี้ใกล้กว่า
ไอ้เสือเชื่อฉันเอาไปใกล้ๆ
ไม่ได้ฉันไม่กล้าเอาไป
เอาไปใกล้ๆ
ฉันไม่กล้าเข้าไปพี่
ใกล้ กว่านี้ หน่อยนะ
เขาอยากเห็นใกล้ๆก็ให้เขาเห็นใกล้ๆไปสิ
โอ้ย
กูเดินไปเองกูเดินไปเองมึงไม่กล้ากูเดินไปเองมา
ไม่เอาพี่เข้าไปใกล้กูโดนจับได้หรอก
มันไหลแล้ว
อะไรนะ
กูว่าไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันอะไรจะให้พี่ยอดออกไปถ่ายเหรอเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอก
มึงดูดิ
ดูอะไร
ข้างหลังเนี่ย
อ้าวเซลฟี่กันหนึ่งสองสาม
ป้าหนูว่าน่าเป็นห่วงแล้วเนี่ย
เออสิมันน่ากลัวมันนะ
ป้าตามไปดูไหม
ไปไหม
ไปไหม
ไปไป
ไปไปไป
เดี๋ยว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 
ไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยทุ่มกันขนาดนี้เลยเหรอ พวกลือนี่ตำรวจเหรอวะ เปล่าไม่ใช่ครับ
ผมว่ามันสายตำรวจผมเห็นมันอ่ะเอามือถือมาแอบถ่ายพวกเราด้วย
ไม่ใช่
งั้นก็จัดการมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยขวางทำไมทศ หรือรู้จักพวกมันเหรอ
เปล่าครับแต่ผมว่าจะเสียเวลาดีกว่า จะได้ส่งให้มันเสร็จ
พวกมันรังแกเองไม่ใช่เหรอวะ แถมยังไม่ขายข้าวให้แกอีก นี่จะไม่เอาคืนซะหน่อยเหรอวะ
จริงป่ะทศ ถ้ามันทำแกจริงนะ ในฐานะที่เรือเป็นมือดีที่สุดของวัว หรือต้องแก้แค้นมัน
เออฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ
ครับพวกเรารู้เท่าไม่ถึงการแล้วครับ
แล้วแล้วแล้วฉันก็แก้ตัวให้แกตลอดเลยไอ้ทศ
ไอ้พวกขี้ขลาด ชอบมันสำนึกตอนท้ายนี่แหละ เอาไงดีทศ จะเอามันให้ถึงปางตาย หรือเอาให้มันตายจริงๆไปเลยดีวะ
ผมว่า
อ๋อดี จะได้จัดการทีเดียวกันเลย ไอ้สายตำรวจ ว่าอุตส่าห์ให้โอกาสลือนะหรือกล้าหักหลังวัวเหรอจัดการมาเลยสมกับที่มันโกหกวัว ไอ้พวกนั้นด้วย การมัน เอามันเอามัน
เฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ยยา
เฮ้ยหยุดหยุดเลย ดาบเข้าไปข้างในเลย ดาบเฮ้ยดูนะไอ้ทศไอ้ทศไอ้ทศเป็นไรเฮ้ย เฮ้ย ทศ เฮ้ยเป็นไงบ้างทศ
ไม่เป็นไรครับพี่ สองสองคนก็เป็นไงบ้างครับ
อย่าเพิ่งห่วงคนอื่นเลยห่วงตัวเองก่อนเถอะเฮ้ยขอโทษนะที่พามาเสี่ยงอันตรายแบบนี้
ไม่เป็นไรครับพี่ แค่ผมได้ไถ่บาปแบบนี้ ผมก็นอนตายตาหลับแล้วครับ
ไอ้ทศ มึงอย่าเพิ่งเป็นไรนะ เดี๋ยวกูดูยาย
เสื้อขาดเลยนะ
ไม่เป็นไร
ทศเฮ้ยทศเฮ้ยทศจะรับทศทศ
มันเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ย
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็เพราะพวกเรา เอาแต่โกรธแค้นชิงชังรังเกียจ แถมบางคนในนี้ ยังเพิ่มความโลภความโกรธความหลงเข้าไปอีกอย่างนี้เขาเรียกว่า หาเวรหากรรมมาใส่ตัวเอง
แต่มันก็เป็นการเข้าใจผิดนะครับหลวงตาครับและอีกอย่างตอนนี้เราก็หายโกรธแล้วครับ
นับว่าเป็นบุญใช่ไหมครับหลวงตา
ครับ
โกรธแล้วหายเองเนี่ยไม่ได้บุญหรอก
อ้าวทำไมอะครับหลวงตา
อ้าวก็ธรรมชาติมันก็มีเกิดมีดับเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าในใจของเรามีพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ใจเราอยากให้โอกาสอยากให้อภัยอย่างนี้ได้บุญเต็มร้อย
สาธุ
อภัยทานคือทานสูงสุดใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่แล้วเนนเราอยู่ในชุมชนเดียวกันก็เหมือนอยู่บ้านหลังเดียวกันเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน
แล้วก็จะทำให้บ้านและชุมชนของเราเนี่ยน่าอยู่ยิ่งขึ้นใช่ไหมครับหลวงตา
จำได้ไหมวันนั้นถ้าเราไม่ให้โอกาสทศเขาได้กลับตัวกลับใจ ทศก็จะไม่มีวันนี้ อ้าวโยมทศพูดถึงก็มาพอดีมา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 เข้ามานั่งนี่มามา
โอ้
เออ
ดีขึ้นเยอะเลย
หลวงตาครับ ตอนนี้ทศเขาได้ถูกเชิญเป็นวิทยากร คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดทำให้เยาวชนเนี่ยเปลี่ยนใจได้เยอะเลยนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าช่วยสังคมได้มากจริง
ๆครับ คือถ้าทุกคนในชุมชนที่เหมือนครอบครัวที่สองของผมไม่ให้โอกาสนะครับ ผมก็ไม่มีวันนี้ครับหลวงตาครับ
ถ้าใส่วันแรกก็ไม่เข้าใจผิดแล้วใช่ไปแต่งตัวตรงๆใคร
เพื่อนพี่ยอมไม่ใช่เหรอทำไมพี่ไม่ไปช่วยเขาอ่ะ
ก็พี่ยอดเนี่ยแหละครับที่ไปแซวเรื่องสังขารนะจนเขาน้อยใจเนี่ย
แข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องไห้